สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และทีมงาน SPECPHONE TV
สวัสดีเพื่อน SPECPHONE TV นะครับนี่กับ adminjar แล้วก็ Huawei Mate 10 นะครับอันนี้ที่ผมมีคลิปแกะกล่องที่จากเยอรมันใช่ไหมตอนนี้ถึงไทยแล้ว มันมีฟีเจอร์หนึ่งของ Huawei Mate 10 Pro นะครับ เครื่องนี้ที่ในงานเปิดตัวเนี่ยเขาฮือฮากันมากเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่า ใช้คำว่าตบหน้าคู่แข่งได้เลยดีกว่านะครับ ก็คือฟีเจอร์การต่อออกจอนะครับ โดยที่การต่อออกจอของ Huawei Mate 10 Pro เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาใช่ไหมมันใช้แค่สาย USB Type C to HDMI เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันจะมี interface ใหม่เลยที่หน้าจอหนึ่งแล้วก็การทำงานเนี่ยก็จะแยกส่วนกันเลย เรียกได้ว่าใช้สายเพียง 1 เส้นนะครับ ก็เปลี่ยน Huawei Mate 10 Pro ให้กลายเป็น Computer ได้เลยนะครับ สามารถทำงานต่อเมาส์อะไรได้หมดเลยนะฮะ ส่วนการทดสอบวันนี้ผลของการต่อจอออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย สำหรับอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนให้เจ้า Huawei Mate 10 Pro เนี่ยครับกลายร่างเป็น Computer ได้ใช่ไหมครับ ก็จริงๆอ่ะมันใช้แค่สาย USB Type C to HDMI นะครับ ก็คือสายที่ด้านหนึงเป็น Type C แบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึงต่อเป็นหัว HDMI แบบนี้นะครับ สามารถไปเดินหาซื้อได้ตามร้านขาย Computer ทั่วไปร้านค้า IT ทั่วไปก็จะมีขายนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมเลือกใช้ตัวนี้เป็น Multiport Adapter ของทาง Energy เขานะครับ ก็รองรับ USB C 3.1 นะครับ ตรงนี้แล้วก็หัวที่จ่ายออกมาก็จะเป็น HDMI มี USB Type A แล้วก็มี USB Type C นะครับ จริงๆอ่ะ Huawei เนี่ยก็จะมี Mate Dock ออกมาจำหน่ายคู่กับตัว Mate 10 Pro Mate Dock ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ มีพอร์ตให้เชื่อมต่อได้หลายพอร์ตนะครับ ทีนี้เราก็เอาสาย Type C เนี่ยเสียบเข้าที่ตัว Huawei Mate 10 Pro ใช่ไหมเสียบปุ๊บนี่แล้วก็จะ เอา HDMI ที่มีในจอ Computer เนี่ยมาเสียบได้เลยนะครับปุ๊บเสียบแล้ว พอเสียบปุ๊บทีเนี้ย มันก็จะทำการรัน EMUI Desktop ขึ้นมานะจะเห็นว่าหน้าตาของเจ้า Mate 10 Pro มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันกลายเป็นเหมือนกับ trackpad อันใหญ่ๆนะครับ ดูเวลาที่ผมเลื่อนนิ้วไปนะก็เมาส์ที่อยู่ในหน้าจอคอมก็จะเลื่อนตามนะครับ มันสามารถรับคำสั่งในการ scroll ได้ใช้ 2 นิ้วได้ใช้ 2 นิ้วแทนการคลิกขวาเห็นไหม ใช้นิ้วเดียวแทนการคลิกซ้ายนะครับ สามารถลากได้นะครับทำได้หมดทุกอย่างคล้ายๆ กับการใช้งาน trackpad ของบนโน้ตบุ๊กเลย โดยข้อดีของตัว Huawei Mate 10 Pro กับการต่อ EMUI Desktop เนี่ยมันอยู่ที่มันสามารถ 1 คือมันใช้สาย Type C ตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของ Huawei เองนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเหมือนกับพวกรุ่นก่อนหน้านี้ที่เคยทำได้ เช่นพวก Samsung Galaxy Note 8 ก็ต้องใช้ Samsung Galaxy DeX ใช่ไหมหรือว่าตัว HP Elite X3 ก็ต้องใช้ Elite X3 Dock ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้การพกพาเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสำหรับเราไปใช้งานนอกสถานที่ใช่ไหมอันนี้เราพกแค่สายเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำงานแยกส่วนกัน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเนี่ยผมสามารถออกจากหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ในส่วนของ Desktop ก็ยังคงเป็นหน้า Desktop เหมือนเดิม ผมสามารถเข้าแอปพลิเคชันได้หมดนะครับ นี่เข้ามาใช้ดูแอปนะดู CPU Z ในนี้เห็นไหม ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไป present งานใช่ไหมแล้วมีคนโทรเข้ามาเราสามารถรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โดยที่การแสดงผลตรงนี้ก็ยังคงแสดงผลอยู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่มันก็จะโดน drain ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่เราควรจะต้องเชื่อมต่อ Mate 10 Pro กับพวก hub หรือว่าพวก Multi Adapter หรือว่า Mate Dock ก็คือมันสามารถมีพอร์ต Type C ตรงนี้สามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปได้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าจะใช้งานยาวๆ ใช้งานจริงจังก็คือเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บ ส่วนสาย USB Type A ตรงนี้ถามว่ามีไว้ทำไมนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเอาเมาส์กับคีย์บอร์ดมานี้เป็นของ Logitech นะครับ ก็เป็นเมาส์คีย์บอร์ดที่ใช้กับ Computer ทั่วไป มันจะมีตัว receiver ตัวหนึ่งตัวนี้ สามารถรองรับได้ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์ใช่ไหมก็เสียบเข้าไปนะครับ ปุ๊บ เสียบเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหมผมสามารถขยับเมาส์นะครับ ไปพร้อมๆกับคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมจะลองเปิดแอปพลิเคชัน ตัวนี้ให้ดูนะครับ มันจะรองรับแอปพลิเคชันบางส่วนเท่านั้นนะครับที่มีขึ้นมารองรับอย่าง Microsoft Word หรือว่า PowerPoint อันนี้ก็สามารถแสดงผลได้นะครับ สมมติว่าเราก็มาดูกันนะครับ ผมจะสร้าง Document ใหม่ นี่ไงเราก็เลือกได้เลยนะครับ จะเห็นว่าหน้า User Interface ของ Microsoft Word เนี่ยมันก็จะดูแบบคล้ายๆใน Computer แต่ว่าอันนี้ต้อง ยกความดีความชอบให้กับตัว Microsoft เองที่ออกแบบ ซอฟต์แวร์ให้มันมีหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะฮะเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์ได้เลยแล้วก็เสร็จแล้วก็เซฟอัปโหลดขึ้นคลาวด์ไปเรียบร้อยนะครับ สามารถแก้งานได้ ใช่ไหมนี่รวมถึงแอปอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเราจะดูแกลเลอรี่รูปภาพนี่ผมถ่ายภาพมาหลายรูปเลยอ่ะเราดูสักรูปหนึ่งนะครับ ดูรูปที่ถ่ายมาเปิดเต็มจอ ไหม เราก็สามารถใช้ตัวคีย์บอร์ดนะครับในการดูภาพได้ไหม ก็สะดวกดีนะครับนี่เห็นไหมรวมถึงการรับชมวิดีโอนะครับ ก็สามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชันวิดีโอ อันนี้เป็นวิดีโอที่มันเป็นเหมือนกับไฟล์ในเครื่องเขานะครับ สมมุติว่าเราไปข้างนอกมาถ่ายวิดีโอมาใน Mate 10 Pro ใช่ไหมกลับไปถึงบ้านมีทีวีก็เสียบสายเนี่ยแล้วก็จิ้มเข้าทีวีเลยนะครับ มันก็สามารถแสดงภาพออกมาได้แสดงเสียงได้ด้วยนะ เล่นเสียงผ่านทีวีได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นจอมอนิเตอร์เนาะมันก็เลยไม่มีลำโพงในตัวนะครับ สามารถดูทีวีได้ ดูทีวีไปแล้วเราก็ เปิด Page Manager นะครับ ก็ตอบดูคอมเมนต์ในเพจ SPECPHONE ไปทำได้ 2 อย่าง คือให้มองว่ามันเป็นเหมือนกับสองหน้าจอนะครับ เหมือนเวลาเราใช้โน้ตบุ๊กเราก็ต่อจอแยกอันนี้ลักษณะการใช้งานแบบเดียวกันเลย จริงๆมันสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้หลายแอปนะครับ อย่างเกมก็เปิดได้เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถควบคุมได้นะฮะผมลองทดสอบกับเกม ROV แล้ว ก็คือมันสามารถเปิด ROV ในนี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถคลิกเมาส์หรือว่าทำอะไรได้เลยนะ ก็คือเปิดได้เฉยๆ คาดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเกมออกแบบมาให้มันรองรับการใช้งานคู่กับคีย์บอร์ดหรือเมาส์เนี่ยก็น่าจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของความร้อนที่ออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีความร้อนออกมามากเท่าไหร่นะก็ตัวเครื่องแค่แบบอุ่นๆเท่านั้นเองนะครับ ต่อให้ต่อหน้าจอไปนานๆ แต่ว่าเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าแบตเตอรี่ไหลเร็วใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ มาเราก็สามารถดูการแจ้งเตือนจากตรงนี้ได้ เป็นการแจ้งเตือนเดียวกับในสมาร์ทโฟนนะครับ จะขึ้นการแจ้งเตือนเดียวกันนะฮะ ส่วนในกรณีที่เราพกไปแค่ตัวเครื่องกับสายนะครับไม่ได้เอาเมาส์แยกกับคีย์บอร์ดแยกไปเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขงานได้นะครับโดยการใช้ Virtual Keyboard แล้วก็ Virtual Mouse ที่เราเห็นตอนแรกใช่ไหมว่ามันเป็นเหมือนกับ trackpad ใช่ไหมครับแล้วก็ พอเรามากดตรงนี้กดที่มันพิมพ์ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไอคอนขึ้นมาให้พิมพ์แล้วก็ลองพิมพ์ได้เลยนะครับพิมพ์ไปเลยว่าทดสอบเห็นไหมมันจะค่อนข้างมันจะ real time เลยแหละ การพิมพ์ Pro เห็นไหมฮะแค่นี้เองเราก็สามารถ edit โน้ตได้แล้วนะครับก็กด save ปุ๊บ เราก็จะมีโน้ตซึ่งโน้ตตัวนี้มันก็จะมาขึ้นมา sync กับตัว โน้ตในเครื่อง Huawei Mate 10 Pro นั่นเองนะครับ เราเปิดมาก็จะเจอเลยนะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้ Huawei เขาทำมาดีนะตรงที่ไฟล์นะครับ หน้าตาตรงนี้จะคล้ายๆกับ หน้า My Computer ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับก็จะมีบอกว่า storage เหลือเท่าไหร่มี category อะไรบ้างเราอยากจะดูวิดีโอก็กดเข้ามาดูได้เลยหรือว่าอยากจะฟังเพลงกรณีที่มันตัวจอมีลำโพงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดมา Image ก็ดูรูปได้เลยเห็นไหมมันจะแยกโฟลเดอร์ไว้เลยนะครับว่ามีโฟลเดอร์อะไร Huawei Share Huawei Doc ไฟล์ RAW อะไรพวกนี้เปิดได้หมดนะครับการใช้งานนี้ก็จะใกล้เคียงกับ Computer มากขึ้นแล้วใช่ไหม เช่นเดียวกันนะครับไอการที่ใช้ multiport พวกนี้ถ้าสมมติว่ามี อุปกรณ์ที่เป็นแฟลชไดรฟ์มาเสียบตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟล์ได้เลยนะครับถ้าเกิดกรณีไฟล์นั้นมันสามารถอ่านบน Huawei Mate 10 Pro ได้นะครับก็จะขึ้นตรงนี้ เป็น external storage อะไรก็ว่ากันไปนะครับเห็นไหม การจัดการหน้าตาของ user interface ค่อนข้างเป็นถือว่าเป็นมิตรเลยแหละสำหรับการใช้งาน ลักษณะนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใน Huawei Mate 10 Pro นะฮะที่มีแล้วก็ข้อจำกัดน้อยกว่านะครับ คู่แข่งที่จะต้องแบบใช้ dock เฉพาะทางพกแค่สายตัวนี้ตัวเดียวไป ก็สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้แล้ว และนี่ก็คือหนึ่งในฟีเจอร์ของ Huawei Mate 10 Pro นะครับที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ทำได้มากกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นนะครับส่วนฟีเจอร์อื่นๆรวมถึงการรีวิวแบบเต็มๆแบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวกำลังทดสอบกันอยู่แล้วก็จะปล่อยรีวิวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโดย Huawei Mate 10 Pro จะวางจำหน่ายในประเทศไทยภายในเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้นะครับคือเดือนหน้านั่นเองนะครับส่วนราคานี้ แอบไปได้ยินมาว่าจะไม่เกิน 30,000 บาทนะครับแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดราคาเท่ากับตัว Mate 9 Pro น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel SPECPHONE TV ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้adminjar ขอตัวลาไปก่อนครับผมสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ